สวัสดีค่ะวันนี้อันนี้ก็จะเป็นกระเจียวของวันนี้นะคะวันนี้วันที่สี่ พฤษภาแล้วนะคะ ได้เกือบสองตะกร้าเลยนะคะทุกคน กระเจียวก็มีสลับกันทั้งกระเจียวขาวกระเจียวแดงนะคะดอกใหญ่ๆดอกเล็กๆก็ผสมกันนะคะ ตะกร้านี้มีแต่กระเจียวขาวนะคะ ส่วนตะกร้านี้ก็จะเป็นกระเจียวขาวกับกระเจียวแดงผสมกันนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะสวัสดีชาว YouTube และแฟนเพจของเวนเวนนะคะ วันนี้เวนก็จะพาเข้าป่ามาเก็บดอกกระเจียวเหมือนเดิมค่ะ ดอกแรกของเรานะคะกระเจียวแดงนะคะ บรรยากาศภายในป่านะคะ เจออีกดอกแล้วนะคะ กระเจียวขาว เขาจะซ่อนอยู่ตามใบไม้นะคะทุกคน เจออีกดอกแล้วค่ะ กระเจียวขาวอีกดอกแล้วนะคะ กระเจียวขาวค่ะ กระเจียวขาวอีกดอกแล้วนะคะเวลาเจอก็ได้เจอเก็บใกล้ๆกันนะคะหลายดอกเวลาไม่เจอก็เดินไกลๆนะคะกว่าจะได้แต่ละดอกนะคะ กระเจียวขาวอีกดอกแล้วนะคะ เจออีกหนึ่งดอกแล้วนะคะ สีชมพูสวยเลยค่ะ ทางนู้นก็จะอีกหนึ่งดอกนะ อันนี้ก็จะเป็นดอกตูมนะคะ เจออีกดอกแล้วนะคะทุกคน จะเป็นดอกตูมนะคะ กระเจียวขาวอีกแล้วนะคะ นี่หนึ่งดอก ข้างๆกันก็จะมีอีกหนึ่งดอกนะคะ อุ้ยดอกนี้เอาไม่ได้แล้วค่ะ ไม่สวย ข้างกันนี่ก็จะมีอีกหนึ่งดอกนะคะ เจออีกหนึ่งดอกแล้วค่ะ อีกหนึ่งดอกแล้วนะคะ เขาก็จะซ่อนอยู่ตามใบไม้แบบนี้นะคะ นี่ก็อีกหนึ่งดอก ว้าว เจอสองดอกใกล้กันเลย วันนี้เอาไม่ได้นะคะ ดอกนี้สวยอยู่นะคะ กำลังบานเลยค่ะ ข้างๆกันก็อีกหนึ่งดอกนะคะ อุ้ย อีกหนึ่งดอกแล้วค่ะ สวยๆเลย เจออีกหนึ่งดอกแล้วนะคะ หนึ่งดอกสวยๆ เจออีกแล้วค่ะ ดอกสวยๆอีกแล้วค่ะ ก็จะได้เยอะแล้วนะคะในตะกร้า ดอกนี้ก็สวยมากเลยค่ะ เก็บไปเก็บมาไม่มีเสียงพูดเลยนะคะ มีแต่คลิปวิดีโอการเก็บอย่างเดียวนะคะ เดินไปเดินมาเหนื่อยค่ะทุกคนอากาศร้อนด้วย ได้เยอะอยู่นะคะ ได้เกือบครึ่งตะกร้าแล้วนะคะ ร้อนมากเลยนะคะ วันนี้ร้อนแต่เช้าเลย เหงื่อออกเต็มตัวเลยนะคะวันนี้ วันนี้อากาศร้อนมาก วันนี้มีแต่กระเจียวขาวนะคะ กระเจียวแดงไม่ได้สักดอกเลยนะคะ กระเจียวขาวเยอะค่ะ ดอกสวยๆเลยนะคะ หน้าแรงแต่ก็สวยมากเลยนะคะ กระเจียวขาวอีกแล้วนะคะ ดอกสวยๆเลยค่ะ มีแต่ดอกสวยๆเลยค่ะวันนี้กระเจียว ดอกใหญ่ดอกสวยมากเลยนะคะทุกคน หนึ่งดอก ข้างกันนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งดอกนะคะ มีแต่ดอกสวยๆเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะกระเจียวขาว เมื่อกี้มองไม่เห็นเดินเหยียบนิดนึง หนึ่งดอก อันนี้ดอกที่สอง สวยมากเลยค่ะกระเจียวขาว โอ้ย ดอกกระเจียวแดงนะคะทุกคนตั้งแต่เดินมาเพิ่งได้กระเจียวแดงนะคะ สองดอก อันนี้ก็จะหนึ่งดอกนะคะ ทางนู้นก็สองดอก อากาศเริ่มร้อนมากแล้วนะคะ วันนี้แหวนก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ ฝากทุกคนเข้าที่เข้ามาก็ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กำลังใจแหวนด้วยนะคะ กระเจียววันนี้เราก็จะได้สองตะกร้านะคะ อากาศร้อนมากเลยนะคะวันนี้แหวนก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะขอบคุณค่ะ